และกล้องที่วางอยู่ตรงหน้าก็คือกล้อง Azdome นะครับ ตัวนี้คือ Azdome M580 2 Channel เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา unbox ตัวกล้องนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็น Azdome M580 2 Channel นะครับ นี่กล้องหน้าแบบ 4K นะครับ มีจอขนาด 4 นิ้วด้วย และกล้องหลังเป็นทรงแคปซูล หน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามา unbox ดูก่อนว่าทาง Azdome เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับกล้องรุ่น M580 2 Channel ตัวนี้นะครับ กล่องเป็นแนวยาวนะครับ มาเป็นแนวยาวเลย เดี๋ยวเราเปิดให้ดูด้านในนะครับ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเห็นว่ามีกล้องนี่ตัวขนาดนี้นี่ผมหยิบให้ดูนะครับนี่หน้าตาของตัวกล้องนะครับ ใหญ่ขนาดนี้นะครับ จอ 4 นิ้วนะครับ นี่จอ 4 นิ้วกว้างเลยเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของตัวกล้องกันก่อนนะครับ ว่านอกจากที่มันเป็นกล้องที่มีจอ 4 นิ้วแบบทัชสกรีนแล้วเนี่ย มันยังมีความสามารถอะไรอีกนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าเป็นความละเอียดแบบ 4K นะครับด้านหลังจอขนาด 4 นิ้วนี่ทัชสกรีนนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ memory แล้วก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ memory แถมนะครับ memory แถมขนาด 64 memory ขนาด 64 กิกนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ลูกค้าใช้ไปแล้วก็อาจจะไปซื้อ memory ที่มีคุณภาพมากขึ้นได้นะครับตัวกล้องหน้าตาแบบนี้นะครับ เลนส์อยู่ทางด้านนี้ ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 415 เซ็นเซอร์ 4K แท้นะครับ น้ำหนักของตัวกล้องนะครับ ไม่หนักมากนะครับสำหรับกล้อง 4K นะ ขนาดกำลังดี คนชอบจอใหญ่นี่ จอใหญ่สะใจ 4 นิ้วนะครับ นี่แบบนี้เลย ใหญ่สะใจ 4 นิ้วของ Azdome ตัวนี้เรียกรุ่น M580 2 Channel ที่บอกว่า 2 Channel เพราะว่ากล้องตัวนี้มีแบบ 2 Channel กับ 3 Channel นะครับ ให้เรารู้กันว่าตัวนี้ 2 Channel ถ้า 2 Channel กล้องหน้าเป็นแบบนี้นะครับ Touch Screen กล้องหลังจะเป็นทรงแคปซูล เดี๋ยวหยิบกล้องหลังให้ดูนะครับ เมื่อยกตัวกล่องขึ้นมานะครับ ข้างในก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทาง Azdome ให้มาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ สายชาร์จที่เป็น USB แกะดูก่อน สายชาร์จนะครับเป็น USB Type A ด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งจ่ายให้กับกล้องเป็น USB Type C นะครับ เดี๋ยวนี้กล้องรุ่นใหม่ ให้เป็น USB Type C หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องการการจ่ายไฟที่มากขึ้นและเสถียรขึ้น นะครับ ตัว Type C จะจ่ายไฟดีกว่าพวก Micro USB นะครับ สายชาร์จกล้องหน้านะครับ เสร็จแล้วกล้องหน้า ก็จะมาพร้อมโมดูล GPS นี่ โมดูล GPS คือตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อเข้ากับกล้องหน้า นี่ต่อแบบนี้นะครับ นี่ เราก็ GPS อยู่ตรงนี้นะครับ แปะอยู่ที่กระจกก็สามารถบอกความเร็วต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมวางแยกไว้ให้ตรงนี้ก่อนนะ นี่ หัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จเป็นแบบ USB Type A 1 ช่องนะครับ นี่เป็นหัวชาร์จ ตัวนี้ หัวชาร์จได้มานะครับ แป้นสำรองแล้วก็แผ่น 3M สำรองให้มาด้วยนะครับ การจัดสายแล้วก็ พวก ตัวคลิปล็อกต่างๆ ก็ให้มาพร้อมนะครับ ทีนี้ก็เป็นตัวกล้องหลัง เดี๋ยวผมหยิบกล้องหลังให้ดู กล้องหลังก็มี 3M สำรองมา 1 แผ่น นี่ตัวกล้องหลังเป็น ทรงแคปซูลแบบนี้ แบบนี้นะครับ กล้องหลังสายกล้องหลังก็ยาวเพียงพอนะครับ ตามมาตรฐานกล้องหลังก็ สายเป็นUSB Type C ด้วยนะ ทรงแคปซูลหมุนได้ นะครับ ตัวกล้องหลัง แล้วก็ด้านในนะครับก็จะเป็น แผ่นไฟฟ้าสถิตหรือเป็นแผ่นสุญญากาศเนี่ย กล้องหลัง 2 แผ่น กล้องหน้ามา 2 แผ่นนะครับ แล้วก็คู่มือภาษาอังกฤษแบบนี้ ครบนะครับสำหรับตัว Azdome M580 นะครับ ก็จะมี กล้องมากล้องหน้ากล้องหลังพร้อมเป็น2 Channel นะครับ ถ้าเป็น3 Channel กล้องหลังจะมีความแตกต่างกัน เพราะว่ามีกล้องหลัง 2 ตัว แต่กล้องหลังจะไม่ใช่ทรงแคปซูล จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวตอนที่รีวิวตัว3 Channel ก็จะเอาให้ดูนะครับ ตัวนี้ Azdome M580 2 Channel หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามีภาพให้ดูนะครับ ภาพจากวิดีโอ เดี๋ยวเราจะเอาไป ติดตั้งในรถนะครับ แล้วก็ ให้ดูว่าภาพที่ได้จากกล้องนี้ภาพ 4K เป็นยังไง แล้วการใช้งานจริงในรถเนี่ย การทัชสกรีนต่างๆเนี่ย ลื่นไหลแค่ไหนนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ นะครับ Azdome M580 2 Channel กล้องที่วางอยู่ตรงหน้าผมคือกล้อง Azdome รุ่น M580 2 Channel นะครับ เป็นกล้องหน้าและกล้องหลัง กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าที่ความละเอียดแบบ 4K นะครับ ตัวนี้นี่ วันนี้เราได้เห็นไปแล้วนะครับว่ากล้อง Azdome รุ่น M580 2 Channel ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่เองนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างพิเศษ มันมีจอขนาด 4 นิ้วด้านหลังด้วย สำหรับคนที่ชอบกล้องแบบมีจอแสดงสถานะ จอแสดงภาพตัวนี้เหมาะเลยนะครับ ผมจะบอกสเปคของตัวกล้อง แบบที่คนใช้งานควรต้องรู้ กล้องหน้าเป็น 4K แล้ว กล้องหลัง Full HD และที่สำคัญตัวกล้องหน้าเนี่ย มี GPS ฝังอยู่ในตัวด้วย ตัวกล้องมีปุ่มอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ ด้านนี้จะมีปุ่ม power อยู่แล้วก็เป็นช่องใส่ memory ฟังก์ชันอื่นๆมีมาครบเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น GPS ที่เก็บพิกัดนะครับลงบนวิดีโอมีมาพร้อมนะครับ แล้วก็ระบบ Loop Record บันทึกวนทับตลอด Memory ไม่เต็มนะครับ Memory ให้มา 64 G Sensor จับแรงสะเทือนตอนที่ ขับรถอยู่แล้วมีการกระแทก มันก็จะล็อกไฟล์อัตโนมัติ การระบายความร้อนตัวกล้องทำได้ดีนะครับ แล้วก็ ใช้ระบบจ่ายไฟแบบ super capacitor ซึ่งเหมาะมากสำหรับเมืองไทยนะครับ เมืองร้อนใช้กล้องที่เป็น super capacitor จะได้เปรียบ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็เป็น USB Type C นะครับ ตัวกล้องยังรองรับ ระบบบันทึกจอดด้วยนะครับ มีระบบบันทึกจอด 2 แบบเมื่อเราใช้สาย Hardwire Kit นะครับ หรือจะใช้ตัวปลั๊ก OBD ของ Azdome นะระบบบันทึกจอดทำได้ 2 แบบ แบบที่ 1 คือกระแทกแล้วกล้องติดขึ้นมาล็อกไฟล์นะครับ แบบที่ 2 คือบันทึกแบบ Time Lapse บันทึกคือถ่ายภาพวินาทีละ 1 ภาพไปเรื่อยๆ แล้วมาต่อกันนะครับ ไฟล์แบบนี้จะเรียกว่า Time Lapse ซึ่ง เวลาที่เราจอดรถแล้วใช้สายบันทึกจอดด้วยนะครับ สายเป็น option นะต้องสั่งเพิ่ม ตัวกล้องนะครับ เป็นจอ IPS 4 นิ้ว และเป็นจอระบบสัมผัส จิ้ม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 ที่จอได้เลย ไม่มีปุ่มอะไรมากมายนะครับ ตัวกล้องมีปุ่มเปิดปิดเท่านั้น แล้วก็ช่องใส่เมม แล้วก็ช่องเสียบสายกล้องหน้ากับช่องเสียบสายกล้องหลัง เท่านั้นเองใช้งาน โคตรง่ายเลย ใช้งานง่ายมากนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ ส่วนเรื่องต่างๆของระบบกล้อง กล้องมี Wi-Fi แบบ 5 GHz Wi-Fi แบบ 5 GHz มันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันเกิดการรบกวนได้น้อยนะครับ เพราะทุกที่ยังใช้แบบ 2.4 กิกอยู่ ตัวนี้ใช้แบบ 5 GHz แล้วก็มันส่งถ่ายข้อมูลได้เร็วกว่าเดิม เรานั่งโหลดไฟล์จากกล้องลงมือถือเนี่ย ถ้าใช้ Wi-Fi 5G เนี่ย มันวิ่งแป๊บเดียวถึง นะครับ มันวิ่งแป๊บเดียวหมดไฟใหญ่ๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดใช้ 2.4 ก็รอนานนิดนึง เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกล้องในตัวรถนะครับ ว่า เมื่อเราติดตั้งกล้องเอาไว้แล้วเนี่ย ภาพที่ได้ออกมา กลางวันเป็นยังไง กลางคืนเป็นยังไงกับกล้อง Azdome รุ่น M580 2 Channel ฟังชัดๆนะครับ Azdome M580 2 Channel เพราะว่ามีกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยว ภาพจากวิดีโอจะขึ้นให้ดูท้ายคลิปนี้นะครับ แล้วก็ งานติดตั้งของกล้องตัวนี้นะครับ จะปล่อยวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นใครสนใจกล้อง Azdome M580 2 Channel ก็ทักไลน์ของทางร้านมาได้นะครับ <laughs>